และล่าสุดตอนนี้มีคนยอดใจสูงๆไหม นอกจากหมิว นอกจากบุญก็มีน้องอะไรนะ อ่ายอดวิวสองสามแสนแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
จะมันก็ตอนนี้แหละ
มันมัน ชิงที่หนึ่งเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ แล้วก็สองก็แปดพันหกพันสี่พันนะครับ ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆสิบอันดับอ่ะ นี่ไง กัดเหรอ โอ้โห กำลังขยับมุม ได้ผลครับลงไป
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้เช้าหรือเย็น
เช้าค่ะ
เช้าอีกแล้วนะ
ใช่เช้ามืดเลย
กี่เช้าแล้ว
สามสี่เช้าแล้วเนี่ย
<laughs> วันนี้มาตกปลานาเหมือนเดิม
ค่ะ
หมายนี้เราเคยมาแล้ว แต่วันนี้เราจะ
ใช่
ลองเต็มที่เลยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนช่วงเช้าเป็นยังไง ตอนนั้นมาถ่ายเป็นคลิป TikTok
ใช่ค่ะ
ได้ไปหลายตัว แต่ถ้าดูแล้วหมายแตกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะขยับย้ายไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แถวนี้นาน้ำท่วมเนี่ยมีมากขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ถึงเทศกาล อ่าปลานาน้ำท่วมแล้วนะฮะ ไปลุย หมายแรกวันนี้นะครับ เป็นนาน้ำท่วมที่ติดกับบ่อที่ติดกับร้านอาหารนะฮะ ฝั่งขวามือนี่คือร้านอาหาร แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อ สมัยก่อนก็คือใครกินข้าวกินอะไรนะครับ สมมุติถ้ามีเศษอาหารเหลือๆก็จะโยนลงบ่อ ปลาเนี่ยคือไม่ได้เลี้ยงนะครับ ไม่ได้มีการแบบเลี้ยงขุนนะครับ แค่เอาเศษอาหารโยน ปลาเนี่ยเข้าออกจากคลองได้นะฮะ ตรงนี้คือเป็นท่อ แล้วก็เวลาน้ำท่วมฝนตกเยอะๆนะครับ ท่วมทุกปีเลย ปลาก็จะออก แต่ด้วยความที่หมายนี้เป็น คนรู้จักใช่ไหม หรือว่าเป็นญาติเลยไหม
ค่ะ ใช่ แยกกัน
ก็คือขอมาตก ดูแล้วถ้า เงียบก็ขยับไปเรื่อยๆ มีหลายหมาย เราลงคลิปใน TikTok ไปแล้วไง เออ พูดถึง Challenge TikTok ในหมิว
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไง คนเล่นกันเยอะไหม
เยอะค่ะ
ร้อยหกสิบกว่าคลิปแล้วนะครับ โอ้โห ใครยังไม่ได้เล่นนะฮะ ลองดูนะครับ ปิดเทอมอย่างนี้เล่นง่าย ตื่นเช้าๆอย่างเงี้ยนะ แค่มีช็อตกัดก็มีลุ้นแล้ว
ใช่
และล่าสุดตอนนี้มีคนยอดใจสูงๆไหม นอกจากหมิว นอกจากบุญก็มีน้องอะไรนะ อ่ายอดวิวสองสามแสนแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
จะมันก็ตอนนี้แหละ
มันมัน ชิงที่หนึ่งเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ แล้วก็สองก็แปดพันหกพันสี่พันนะครับ ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆสิบอันดับ ใครที่อยากดูผลงานของคนที่เข้าร่วมนะครับ ก็ลองไป search ใน TikTok ได้นะครับ ว่าเหรียญเด็กตกปลานะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเจอคลิปต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไปย้ายหมายกัน
เดี๋ยวเราไปเก็บปลาเล็กกันค่ะ
เมื่อกี้เดินเข้าหมายมีแบบขยับนะฮะ ใช่ไหมอืมมาแล้วตึงหนึ่งแต้ม
ไปเลย
ไปแล้วด้วย ใครวะ อุ้ย อืมโอ้จะเอาไซส์สวยๆหน่อยไง
สวยๆก็มี
เมื่อกี้เล็กไปเนาะ
สวยๆก็มี
อืม
เอาไม่ออก
โอ้ โอ้ยวันนี้ใช้สีอะไรอ่ะ
สีอันนี้เรียกว่าสีอะไรแดงอะส้มเอ้ย
โอ้โหปกติใช้สีเทา
ได้ค่ะ
กับสีทอง นี่
นี่ออกแบบ
ใช้ให้ดู
ชมพูหวาน
นะฮะใช้ให้ดูว่ากัดทุกสี
ๆค่ะ
แต้มแรกประเดิมสวยในเช้านี้ น้ำตื้นขนาดไหนฮะดูเอาครับ อย่ามองข้ามนะครับ น้ำท่วมหลังปลา
อุ้ยไง
โอ้โหกระเด็นกระดอน
โอ้ยพัน
เอาเอาเก็บสายไม่ได้ครับเก็บสายไม่ได้
นี่
โอ้โหไอตัวที่หลุดตอนแรกวะเนี่ย
พอดีเลยค่ะ
นาเนี้ยปลาน่าจะเพิ่งออก เพราะว่าปลาออกแนวผอมๆไปหน่อย นะเนี่ยเนี่ยถ้าอยู่แบบสัก สี่วันสามวันนะมันจะอ้วนขึ้นเยอะเลย
ต้องรอให้แบบ ท่วมอ่ะให้มันไล่กิน
มันจะไล่กินปลาเล็กอะ
ใช่ค่ะ
กุ้งฝอยในนานะครับ มันชิมแล้วแบบเฮ้ยเนื้อยางไม่แข็งนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ นี่ไง เอ้าอุ้ยไม่ส่งแล้ว ถ้ารถคันสักหน่อยเมื่อกี้ ไม่ได้มองเหรอ
ไม่ได้มองเลย
ว่าแล้ว
ตกใจ
เหมือนตกใจวัดอะเมื่อกี้ อืม ตัวนี้หรือเปล่า อู้แป๊บเดียวแป๊บเดียวสามแล้ว
อืม
ดีไม่ขับเลยไป
ขับเลยไปก็อด
อืมมียักษ์ยางไหนไหนไหนอุ้ยหันตามมาพอดีเลยไหนดูดิ นี่แบ๊วๆอย่างนี้นะครับปลาชอบนะฮะ ใบสปรินใบเดียวแต่เสียงโคตรเฟี้ยวเลย
ค่ะ อุ้ย
โอ้โหกินมันอ่ะ ตกใจอุ้ยอุ้ยตามมา
อุ้ย
อือหือ
อ่า
จบนานนี้ละมั้งดูทรงอุ้ยตัว
แล้วหันไปเลย
ไหนดิ จับ
น้อง
เฮ้ยตัวนี้ถือว่าอ้วนนะเนี่ย
อ้วนตัวเนี้ย
ป้อมๆเนี่ย
อ้วนสมบูรณ์
กลืนไม่ลงครับกินไม่เข้าคายไม่ออก
เนี่ย ยักษ์จิ๋วค่ะเล็กใหญ่เก็บหมด
นี่เราตกจนชาวบ้านขับรถไปขับรถมานี่มองกระจายเลยนะ
ตกเลยกันว่านางก็ไม่มี
<laughs> เนี่ยครับ นะครับเดินลุยแล้วครับ เขาบอกว่าเขาตีไม่ถึงนะฮะเลยจุดมะม่วงไป ปลามันขยับไปตรงนู้นแล้วนะฮะ กัดเหรอ โอ้โห กำลังขยับมุม ได้ผลครับลงไป
นี
ไปล้วงมาเลย่ แต้มที่ห้าครับนาเดียววันนี้ ปากเบี้ยว <laughs> ทำไมเก่งเหรอ
ไม่เอาน้ำสะเทือนไง
อืม
น้ำน้ำ
นาเดียวเหยื่อตัวเดียวครับปลาห้าตัวแล้ว เอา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  เอาเอายังไงทันไหมเอาเอาเอาเล่นไงเล่นไง
เฮ้ยพี่ตั้มหนูจับได้จับได้
หนูจับได้
โอ้โห
เดินยังไม่ได้เลยบอกจับได้
ได้เหรอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังมาเอาใหม่ ตามป่ะ มีคลื่นตามมั้ยน่ะ รอ กระเด็นกระดอน โอ้ยแล้วผมขี้อีกว่ะ
ก็ติดได้ไง
เออ
ถ้ามีแข่งขันปลาเล็กนี่หนูไงที่หนึ่งแน่หนูมั่นใจ
เออ มีโอ้โหถ้าใครหาเล็กกว่านี้ได้ถือว่าเก่งนะ
มันติดยังไงก่อน
ถือไว้ถือถือไว้
ตัวหลุด
อู้ใหญ่กว่านิ้วก้อยหน่อยนึง
เข้าปากเต็มๆทะลุเลยตัวเบ็ดจริง
เหรอ กี่ตัวเบ็ด
หนึ่ง
เนี่ยครับ เอฟ ซี คือตื่นเช้าๆนะครับ ภารกิจเหรียญเด็กตกปลาเนี่ยไม่ยากเลยฮะ หานาที่แบบว่ามีตัว ตื่นเช้าหน่อยครับ ได้แน่นอนช็อตกัด
เดินไม่ได้
ทำไมดึงไม่ขึ้น
มันเย็นอะ
ต้องใช้ขาดึงช่วย
เงียบ ตอนน้ำมันน้อย แล้วข้างหลังปะล่ะข้างหลังบ้านเขา มาตัก นี่ค่ะปลารวมเช้านี้
ประมาณสี่สิบห้านาทีได้นะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้แล้วมื้อหนึ่ง ออกมาหาอาหารเช้า นะครับอันนี้เอาเอาไปทำเค็มได้นะใช้อย่างนี้
แป๊บเดียว ใช่ค่ะ
กับเหยื่อ
นี่
คืออะไรนี่คืออะไร
<laughs> ยักษ์ยางจิ๋วแก้คัน
อ่า กำลังระบาดนะครับตอนนี้ใครที่อยากจะทำ challenge ก็ลองดูครับตอนนี้เหรียญเด็กตกปลาเนี่ยคือคนได้เยอะแล้วนะ
ค่ะ
โอเคไปก่อนแล้วเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย